สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้เรา ก็ อยู่ใน อริยสัจสี่นะคะ ตอนนี้ เราคุยถึงเรื่องขององค์ธรรมที่3ของอริยสัจสี่คือนิโรธ หรือความดับทุกข์ นี้เราก็มาคุยกันต่อในเรื่องนี้คือการอยู่กับปัจจุบัน ลองมาคุยกันดูนะคะ การอยู่กับปัจจุบันคือการปฏิบัติธรรม ขณะเจริญสมาธิอยู่นั้นจะมีสติในการรับรู้ความรู้สึก ของลมหายใจที่ผ่านเข้าออกตรงรูจมูกอยู่ตลอดเวลา การทำเช่นนี้คือการอยู่กับปัจจุบันขณะ ย่อมทำให้ไม่มีความทุกข์ ขณะเจริญสติอยู่นั้นจะมีสติอยู่กับกิจที่ตั้งใจกระทำอยู่ และคอยควบคุมความคิดไม่ให้เผลอสติไปคิดฟุ้งซ่านในเรื่องของอดีตและอนาคต และไม่ให้คิดด้วยกิเลส ก็คือการอยู่กับปัจจุบันโดยไม่มีทุกข์ การตั้งใจ หรือการมีสติคิด เรื่องอดีตหรืออนาคตโดยใช้เวลาตามความเหมาะสมเพื่อเอาข้อมูลในอดีตหรืออนาคตมาใช้ประโยชน์ในปัจจุบัน หรือเพื่อเตรียมงานสำหรับอนาคตโดยไม่คิดด้วยกิเลส คือ การอยู่กับปัจจุบันย่อมไม่มีทุกข์ การตั้งใจคือมีสติคิดเรื่องอดีต หรืออนาคตโดยใช้เวลานานเกินไปหรือตั้งใจคิดด้วยกิเลสก็ถือว่าเป็นการอยู่กับ อดีตหรืออนาคตไม่ใช่การอยู่กับปัจจุบัน ย่อมทำให้เกิดทุกข์ การตั้งใจ มีสติคิดไปเรื่อยๆ โดยไม่มีเป้าหมายก็ไม่ใช่การอยู่กับปัจจุบัน การคิดฟุ้งซ่าน ก็คือไม่มีสติ ในเรื่องอดีตหรืออนาคตคือการอยู่กับ อดีตหรืออนาคต ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันย่อมไม่สงบและถ้าคิดด้วยกิเลส ย่อมเกิดความทุกข์ การเจริญสมาธิและการเจริญสติเป็นเรื่องของปัจจุบันขณะ การดับความทุกข์ นิโรธหรือนิพพานเกิดขึ้นจากการเจริญสมาธิและเจริญสติสลับกันไปในชีวิตประจำวัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องของการดับความคิดที่เป็นกิเลสและความทุกข์ในอดีตหรืออนาคตแต่ประการใด แต่เป็นเรื่องของการดับความทุกข์ในปัจจุบันขณะนี้เอง พระพุทธเจ้าตรัสสอนพระภิกษุ ที่ชอบอยู่ตามลำพังแต่ผู้เดียวว่า สิ่งที่เป็นอดีตก็ละได้แล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็งดได้แล้ว ความพอใจติดใคร่ในการได้เป็นตัวตนต่างๆ หรืออุปทาน ในปัจจุบันก็กำจัดได้แล้ว การอยู่เดี่ยวย่อมบริบูรณ์โดยพิสดาร ยิ่งกว่านั้นได้ด้วยประการฉนี้ เป็นฟุตโนตที่ 38 มาจากพุทธธรรมหน้า 722 ของพอ.ประยุตโต การตรัสสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าการอยู่เดี่ยวก็ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ ถ้าจะให้ครบบริบูรณ์อย่างแท้จริง ต้องสามารถควบคุมความคิดให้อยู่กับปัจจุบัน จนไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นด้วยความคิดที่เป็นกิเลสอีกต่อไป นั่นคือการเจริญสติ สลับกับการเจริญสมาธิในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง เพราะการเจริญสติ และการเจริญสมาธิเป็นการอยู่กับปัจจุบัน และเป็นปัจจุบันธรรม คำว่าต่อเนื่อง หมายถึงการปฏิบัติธรรมจนเป็นนิสัยในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่ต้องมีสติในทุกวินาทีอย่างต่อเนื่อง เพราะการมีสติในทุกวินาทีอย่างต่อเนื่องนั้น เป็นเรื่องสุดวิสัยของมนุษย์ เรื่องข้ามภพข้ามชาติมีความสำคัญเพียงใด ทุกคนควรศึกษากระบวนการทางจิตใจที่เป็นกิเลสแบบข้ามภพข้ามชาติ เพื่อการค้นคว้าและใช้เป็นข้อมูลสำหรับการสนทนาธรรมกับผู้อื่นได้ ขณะเดียวกันจะได้หาทางช่วยผู้อื่นที่ยังไม่รู้และไม่เข้าใจในเรื่องกระบวนการทางจิตใจที่เป็นกิเลสที่เป็นปัจจุบันธรรม ให้รู้และเข้าใจได้อย่างถูกต้องตามความเป็นจริงต่อไป ปฏิจจสมุปบาท ประเภทข้ามภพข้ามชาติประกอบด้วย3ชาติคือชาติอดีต ชาติปัจจุบันและชาติอนาคต ในแต่ละชาติจะมีขั้นตอนอยู่จำนวนหนึ่งเช่น เพราะอดีตชาติมีชีวิตที่ประกอบไปด้วยอวิชชา สังขารจึงเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดปัจจุบันชาติ ซึ่งมีชีวิตที่ประกอบด้วยวิญญาณ นามรูป สลายตนะ ผัสสะ เวทนาตัณหาอุปทาน ภพ จึงเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดอนาคตชาติซึ่งประกอบไปด้วยชาติ ชรา มรณะ และความทุกข์ต่างๆ ผู้เขียนเองอันนี้หมายถึงตัวคุณหมอนายแพทย์เอกชัยจุลจาริต ก็ขอสารภาพว่ายังไม่มีความรู้และความสามารถเพียงพอที่จะเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทแบบข้ามภพข้ามชาติได้ เพราะยังไม่สามารถตรวจสอบและพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง อริยสัจสี่แบบปัจจุบันธรรมในหนังสือเล่มนี้ จึงเป็นเพียงมุมมองหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งขอให้ท่านผู้อ่านได้กรุณาค้นคว้าในเรื่องอริยสัจสี่เพิ่มเติม และผู้เขียนก็จะดำเนินการเช่นเดียวกันค่ะ แต่เป็นการเรียนรู้ที่รู้จบรู้สิ้น เพราะถ้าเข้าใจอริยสัจสี่อย่างถ่องแท้ เราก็จะสามารถเข้าใจว่า อะไรทำให้เกิดทุกข์ และ เราจะดับทุกข์ได้ด้วยวิธีใด เมื่อเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนชำนิชำนาญคือเกิดวสี เกิดทักษะ ในการดับทุกข์ทุกข์เกิด เกิดเพราะอะไร ทุกข์ดับ ดับเพราะเราไปทำอะไรมัน อันเนี้ย พอเรารู้เรียนรู้ทุกข์อย่างแจ่มแจ้ง แล้วเราก็ รู้ว่ามันเกิดจากอะไร จากนั้นเราก็พยายามละสิ่งที่ทำให้มันเกิด เช่นเดียวกันอย่างต้นไม้เนี่ย ถ้าเกิดจาก การที่ มีต้นอ่อนเขียวๆอยู่ในเมล็ด แล้วก็ มียางเหนียว ที่ห่อหุ้มเมล็ดอยู่ให้ความ อบอุ่นคุ้นเคยให้ความ เหมาะสม เป็นแดนเกิด เป็นภพ ในช่วงที่ยังไม่เกิดขึ้นมา จากดิน จากนั้นแล้วเมื่อเราหว่านเมล็ดพืชนั้นหรือขุดหลุมฝังเมล็ดพืชนั้น ในดิน ซึ่งมีอุณหภูมิที่เหมาะสม มีความชื้นที่เหมาะสม มีน้ำ ความอบอุ่น ก็คือไฟ ธาตุไฟ ธาตุดิน แล้วมี อาหารที่ผ่านเข้าไป ซึมเข้าไปในดิน แล้วมีอากาศ ซึ่งเป็น ธาตุ ที่สำคัญและจำเป็น แก่การงอก ซึ่งเมื่อพอประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลมต่างๆเหล่านี้ เมล็ดพืชก็จะงอกขึ้น นั่นแหละคือที่มา ของชาติหรือการเกิด ทำความเข้าใจ มันอาจจะยาก แต่ว่าถ้าเราไม่มีก้าวที่หนึ่งก็คงจะไม่มีก้าวต่อๆไปจนถึงก้าวสุดท้าย นิพพานเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน รุ่งอรุณหลังการตรัสรู้พระพุทธเจ้าทรง อุทานด้วยความพอพระทัย ในความสำเร็จของการค้นคว้าธรรมว่าดูกระตัณหานายช่างเรือน บัดนี้ตถาคตพบท่านแล้ว แต่นี้สืบต่อไปท่านจะทำเรือนให้ตถาคตอีกไม่ได้แล้วจิตเราปราศจากสังขารเครื่องปรุงแต่ง ก็คือจิตมีวิสังขารให้เกิดในภพอื่น เสียแล้ว ได้ถึงความดับสูญสิ้นไปแห่งตัณหา อันหาส่วนเหลือมิได้โดยแท้ ก็เป็นฟุตโนตที่ 38 พุทธประวัติทัศนศึกษาหน้า 41 พระธรรมโกษาจารย์ชอบอนุจารเถระ การที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่าเรื่องพระอุทานเช่นนี้ ทำให้จับประเด็นได้ว่า พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่าตัณหานี่เองที่เป็นสาเหตุของความทุกข์ และพระองค์ได้ดับตัณหาจากพระทัย จึงทำให้เข้าถึงภาวะนิพพานในชาติปัจจุบันของพระองค์ รวมทั้งไม่มีการเกิดในภพใหม่ของจิตใจในปฏิจจสมุปบาทอีกต่อไป เพราะไม่คิดปรุงแต่งด้วยกิเลส คือมีวิสังขาร และไม่มีตัณหาอีกเลย ความพ้นทุกข์หรือการบรรลุภาวะนิพพานอย่างต่อเนื่องของพระพุทธเจ้าก็คือ การที่พระองค์สามารถดับกระบวนการของจิตใจที่เป็นกิเลสได้อย่างต่อเนื่อง หรือทรงดับอวิชชาที่เป็นหัวกระบวนได้หมดสิ้นแล้วนั่นเอง ทางสายกลางคือการดำเนินชีวิตโดยไม่มีความทะยานอยาก พระพุทธเจ้าตรัสสอนปัญจวัคคีย์ที่ได้เป็นพระอรหันต์รุ่นแรกว่า มัชฌิมาปฏิปทา เราได้ตรัสรู้แล้ว ทำดวงตาปรีชาญาณให้สว่าง เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน คือสิ้นตัณหารัดลึง เป็นฟุตโนตที่ 39 พุทธประวัติทัศนศึกษาหน้า 55 พระธรรมโกษาจารย์ ชอบอนุจารีเถระ การตรัสสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า การดำเนินชีวิตตามทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นั้น ทำให้พระองค์ทรงพบความสุขสงบ เพื่อการตรัสรู้และเพื่อนิพพาน นั่นคือการดับตัณหาที่ผูกมัดจิตใจให้หมดสิ้น การดำเนินชีวิตตามทางสายกลางคือไม่คิดด้วยกิเลส หรือไม่มีตัณหาและไม่มีอุปทาน มรรคมีองค์8คือวิธีปฏิบัติธรรม เพื่อทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใส มรรคมีองค์8ไม่ใช่ทางสายกลาง แต่เป็นการปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์8ซึ่งจะทำให้เกิดดำเนินชีวิตตามทางสายกลาง คือดำเนินชีวิตด้วยจิตใจที่มีความบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีตัณหา เพราะไม่คิดชั่วและไม่ทำชั่ว จึงไม่มีความทุกข์ ก็คือนิพพาน แต่มุ่งคิดดีและทำดี เพื่อทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสตามโอวาทปาติโมกข์ ความดับทุกข์ นิโรธ หรือนิพพาน เกิดขึ้นเพราะตัณหาดับ พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องความดับทุกข์เพียงประโยคเดียว แต่ทรงเน้นตัณหาไว้ถึง6ครั้งว่า ภิกษุทั้งหลาย ความดับทุกข์หรือนิโรธเป็นดังนี้คือ การสำรอกตัณหา ความดับตัณหา การสละตัณหา การบอกคืนตัณหา การหลุดพ้นตัณหา ความไม่มีอาลัยในตัณหาทั้งปวง เป็นฟุตโนตที่ 40 มาจากอริยสัจสี่หน้า 57 ของวศินอินทสระ การตรัสย้ำเรื่องตัณหาเช่นนี้ เป็นเครื่องยืนยันได้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ความดับทุกข์คือภาวะของจิตใจในขณะที่ตัณหาดับ พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า นิโรธคือนิพพาน ดังนี้ เพราะตัณหาสิ้นไปโดยประการทั้งปวง จึงนิโรธด้วยคลายออกได้ไม่เหลือเลย คือนิพพาน สำหรับพระภิกษุผู้นิพพานแล้วนั้น เพราะไม่ถือมั่น คือไม่มีอุปทาน ภพใหม่จึงไม่มี ฟุตโนตที่ 41 มาจากพุทธธรรมหน้า 271 ปอ.ปยุตโต การตรัสสอนเช่นนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าความดับทุกข์ก็คือนิพพานนั่นเอง ซึ่งเกิดจากการไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เมื่อไม่มีความยึดมั่นถือมั่น จึงไม่มีที่ตั้งของจิตใจที่เป็นกิเลสเกิดขึ้นในชาติปัจจุบัน คือไม่มีภพใหม่ พระสารีบุตรซึ่งเป็นพระอรหันต์ได้กล่าวกับพระอานนท์ว่า การดับภพเสียได้ชื่อว่านิพพาน ฟุตโนตที่ 42 อริยสัจสี่หน้า 70 วสินอินทสระ การที่พระสารีบุตรกล่าวเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า นิพพานคือการไม่มีภพใหม่ของจิตใจที่เป็นกิเลสในชีวิตปัจจุบัน เพราะไม่มีการคิดด้วยกิเลส หรือไม่มีตัณหาและอุปทาน ขอให้ท่านผู้อ่านสบายใจว่า ขณะมีสติควบคุมความคิดไม่ให้คิดด้วยกิเลสได้ จะทำให้กระบวนการทางจิตใจที่เป็นกิเลสไม่เกิดขึ้น นั่นคือนิโรธ หรือความดับทุกข์ หรือนิพพานในขณะนั้นๆนั่นเอง นิพพานคือภาวะของจิตใจที่บริสุทธิ์เพราะไม่คิดด้วยกิเลส ถ้ามีสติควบคุมความคิดไม่ให้คิดด้วยกิเลสได้ชั่วคราว นิพพานก็จะเกิดขึ้นชั่วคราว ตทังคนิพพาน และถ้ามีสติควบคุมไม่ให้คิดด้วยกิเลสอย่างต่อเนื่อง นิพพานก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นคือการบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หน้าที่ของท่านคือมีความเพียรในการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องในชีวิตประจำวัน เพื่อจะได้ไม่ต้องคิดด้วยกิเลสหรือเข้าถึงภาวะนิพพานได้อย่างต่อเนื่อง คุณสมบัติของนิพพานในรูปแบบต่างๆ พระพุทธเจ้าตรัสสอนคุณสมบัติของนิพพานในรูปแบบต่างๆไว้มากมาย ท่านอาจารย์วศินทร์ อินทสระได้รวบรวมไว้ในหนังสือเรื่องอริยสัจสี่หน้า 73 พอจะสรุปได้ดังนี้ นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะไม่ถูกกิเลสบิดเบียน ซึ่งหมายความว่าเมื่อใดที่ไม่มีการคิดด้วยกิเลส ความสุขสงบก็จะเกิดขึ้น นั่นแหละคือนิพพาน นิพพานศูนย์อย่างยิ่ง เพราะนิพพานว่างจากกิเลส หรือไม่มีเชื้อไฟอีกเลย ซึ่งหมายความว่า เมื่อใดที่ไม่มีการคิดด้วยกิเลส ความว่างเปล่าจากกิเลสและกองทุกข์ก็จะเกิดขึ้น นั่นแหละคือนิพพาน นิพพานสงบอย่างยิ่ง เพราะสงบระงับสังขารทั้งปวง เป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นตัณหา เป็นที่คลายกิเลส เป็นที่ดับสนิทแห่งกิเลสทั้งปวง ซึ่งหมายความว่า เมื่อใดเมื่อไม่มีการคิดด้วยกิเลส คือระงับสังขารทั้งปวงได้ จึงทำให้ความทะยานอยากดับไป ตัณหาดับ และความยึดมั่นถือมั่นก็ดับไปด้วย อุปทานดับ เป็นผลให้มีความสุขสงบเกิดขึ้น นั่นแหละคือนิพพาน ในขณะเจริญสมาธิและสมาธิมีความตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่าน หรือหลับในได้ดีพอสมควร จะไม่มีการคิดด้วยกิเลส ภาวะของจิตใจในขณะนั้นคือภาวะนิพพานชั่วคราว หรือตทังคนิพพาน ในขณะเจริญสติและมีสติตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่านได้ดีพอสมควรแล้ว จะไม่มีการคิดด้วยกิเลส ภาวะในจิตใจขณะนั้นคือนิพพาน ชั่วคราว การเจริญสติและการเจริญสมาธิสลับกันไปอย่างต่อเนื่องในชีวิตประจำวันโดยไม่คิดด้วยกิเลส จึงทำให้เกิดภาวะนิพพานอย่างต่อเนื่องในจิตใจ นิพพานจึงเป็นภาวะของจิตใจในขณะที่ไม่คิดด้วยกิเลสหรือไม่มีความทุกข์ จึงไม่มีการเกิดขึ้นของกระบวนการทางจิตใจที่เป็นกิเลส นั่นคือวัฏฏะของจิตใจที่เป็นกิเลสและความทุกข์ดับไป ท่านผู้อ่านควรจะสบายใจได้ว่า ถ้าท่านมีสติคอยควบคุมความคิด ไม่ให้คิดด้วยความทะยานอยาก คือไม่มีตัณหา ได้ชั่วคราว ท่านก็จะเข้าถึงภาวะนิพพานชั่วคราว ถ้าท่านมีความเพียรมากขึ้น และไม่คิดด้วยความทะยานอยากได้นานขึ้น ภาวะนิพพานก็จะนานขึ้นด้วย ซึ่งเป็นเรื่องของการพึ่งสติปัญญาทางธรรมของตนเองในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องพึ่งพิงสิ่งอื่นใด ไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายแต่ประการใด เพื่อความไม่ประมาท จึงควรเพียรพยายามในการศึกษาอริยสัจสี่ และการปฏิบัติธรรม ตามมรรคมีองค์8อย่างถูกต้องครบถ้วนและต่อเนื่อง เพื่อดับกิเลสคือโลภโกรธหลง และเข้าถึงภาวะนิพพานชั่วคราว แล้วพยายามรักษาภาวะนิพพานที่เกิดขึ้นให้ต่อเนื่องในชีวิตปัจจุบันของชาติปัจจุบัน สรุปเรื่องความดับทุกข์ ความดับทุกข์คือนิโรธหรือนิพพาน ซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่ไม่คิดด้วยกิเลสคือวิสังขาร หรือไม่มีความทะยานอยากคือตัณหาดับ หรือไม่มีความยึดมั่น ถือมั่นอุปทานดับ หรือไม่มีการเกิดของ กระบวนการทางจิตใจที่เป็นกิเลส ความดับทุกข์ชั่วคราว หรือนิพพานชั่วคราวตทังคนิพพานอยู่แค่เอื้อมเท่านั้น เพราะเกิดขึ้นในทันทีที่ไม่คิดอกุศล ท่านสามารถเข้าถึงภาวะนิพพานชั่วคราวได้ ด้วยการศึกษาอริยสัจสี่และฝึกปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์8อย่างจริงจัง ถูกต้อง ครบถ้วนและต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการเพิ่มพูนข้อมูลทางด้านสติปัญญาทางธรรม ในความจำ และใช้ข้อมูลดังกล่าวในการดูแลจิตใจของท่านไม่ให้คิดด้วยอกุศล ถ้าท่านสามารถควบคุมความคิดไม่ให้คิดด้วยอกุศลได้อย่างต่อเนื่อง ภาวะ นิพพานในจิตใจย่อมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน คนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเพศใด ศาสนาใด ถ้ายังมีสติปัญญาอยู่ในเกณฑ์ปกติ และมีความรู้ในเรื่องอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง ก็สามารถเข้าถึงภาวะนิพพานได้เช่นกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นชาวพุทธ แต่ไม่มีความรู้เรื่องอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง ก็อาจจะมีความทุกข์ได้โดยไม่รู้ตัว วันนี้ เราจบตอนที่1คือ การภาคการเกิดและการดับของทุกข์ ซึ่งการเกิดทุกข์นั้น ก็ต้องประกอบไปด้วยสมุทัยคือสาเหตุ แล้วเราหรือทุกๆคนก็ใฝ่หาที่จะพ้นจากทุกข์ แต่เราไม่รู้ เพราะไม่รู้ ก็คืออวิชชา ก็เกิดการฟุ้งซ่านคิดไปต่างๆนานา ตัณหาก็งอกงามขึ้นโดยลำดับ เติบโต เป็นที่เกิดแดนเกิดคือภพ และมี ชีวิตเกิดขึ้นคือชาติ แล้วก็ จะเป็น ที่เกิดของ ชรามรณะโสกปริเทวะ ยิ่งคิดเท่าไหร่ก็ยิ่งงมยิ่งโง่วนอยู่ในอวิชชา แต่เชื่อเถอะค่ะ การเจริญสติ การเจริญสมาธิ ก็คือการเจริญภาวนา ด้วยความเพียร ในตอนที่เรามีความเพียรเราก็ระลึกอยู่ตลอดเวลาว่า เราจะรังเกียจอย่างยิ่งซึ่งความชั่ว และเราจะตั้งใจปฏิบัติความดี เมื่อเราไม่ทำความชั่วคือเราละชั่วเนี่ย การทำต่างๆก็คือการกระทำด้วยความดี หรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของ กลางๆคือ ไม่ติดยึดใน ความชั่วทั้งปวง และก็ไม่ติดยึดในความดีทั้งปวง คือวางจิตให้เป็นอุเบกขา เมื่อทำได้เนี่ย มันก็จะเอิบอาบเบิกบาน ที่เรียกว่าสุข สิ่งนั้นก็จะเกิดชั่วคราว เมื่อเราออกจากการเจริญสติ ออกจากการเจริญสมาธิ ตัณหาก็จะค่อยๆคืบคลานเข้ามา ในรูปแบบของสิ่งแวดล้อม บางครั้งเราก็เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร ค่ะ เจ้ากรรมนายเวรคือคนน่ะ ไม่มีใครไม่อยากทำดีหรอก ไม่มีใครอยากทำชั่วหรอก แต่เจ้ากรรมนายเวรมันติดตาม ทวงถาม และบีบคั้น บังคับให้ทำความชั่วต่างๆนานา บังคับให้เลิกปฏิบัติความดี ถ้าเรามีสติ เจริญสติ สัมมาสตินะคะ สัมมาสติคือสติที่ถูกต้องดีงาม รู้ดีรู้ชั่วตลอดเวลา เราก็จะ มีสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันไปทั้งหมดเลยคือ เมื่อสติตั้งมั่นดีแล้ว สมาธิก็จะเกิดขึ้น คือจิตตั้งมั่น เมื่อสมาธิตั้งมั่นดีแล้ว ก็จะเป็นที่เกิดแห่งปัญญา ในทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็จะต้องผูกพันเอา ความพยายาม ความเพียร สัมมาประธานสี่หรือสัมมาวายามะเนี่ยเอาไว้ สามอย่างนี้รวมเรียกว่าสมาธิก็คือการเจริญจิตภาวนา จนกระทั่งเกิดมี ปัญญาเกิด ปัญญานี้บางทีเราก็เรียกมันว่าสติปัญญา จะทำให้ มีดวงตาที่เห็นธรรมชัดแจ้งขึ้นเรื่อยๆ คือสัมมาทิฏฐิ และทำให้มีความคิด หรือจินตมยปัญญา แจ่มแจ้งขึ้นชัดเจนขึ้น และในที่สุด สิ่งนี้ เราบอกว่าได้มาจากการภาวนา จินตามยปัญญาก็ดี หรือ สัมมาทิฏฐิก็ดี คือมีดวงตาเห็นชอบ ก็หมุนเวียนจากการเจริญจิตภาวนานั่นเอง ฉะนั้นแล้ว มรรคมีองค์8ไม่อาจแยกจากกันได้ ไม่ว่าจะเป็นศีล สมาธิหรือปัญญา เป็นเหมือนเชือก8เส้นที่ควั่นเกลียวเข้าด้วยกัน และกลายเป็นการดำเนินชีวิตตามทางสายกลาง ซึ่งจะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง สำหรับวันนี้เราคุยกันในภาคที่1จบไปแล้วนะคะ คือภาคของการเกิดและการดับของความทุกข์ มาจากต้นเหตุคือตัณหา และการดับของตัณหา คือสมุทัย ในวันต่อไปเราก็จะคุยในเรื่องของเส้นทางของการดับทุกข์ หรือหนทางของการดับทุกข์ ซึ่งก็เป็นเชือก ทั้ง8เส้นควั่นเกลียวเข้าด้วยกัน กลายเป็นเส้นเส้นเดียวคือทางสายกลาง เราจะเดินไปด้วยกันค่ะ วันนี้คุยกันเรื่องธรรมะจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ